บ่ได้เว้าโพดได้พี่น้อง
เบิ่งนี่
ออกกลางทางพี่น้องพี่อู้ยรถ
รถ รถจะสี
นี่ห้อยรถครับผมทางรถนี่เบิ่งออกกลางทางเลยครับผมนี่เห็ดละโงกครับผมงูเหลือง
โอ้ย
บ่ได้เว้าโพดครับผม ออกกลางทางเลย ไปไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันในเสาร์วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะวันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะไม้พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กเนาะจ้ะตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผมไปไปตามหลุนตามชมน้ำกันครับผม น้ำหลวงน้ำล้านครับบัดนี้สิพอเฮ็ดหยังแหน่ครับผม เบิ่งครับผมกลางทางเลยพี่น้อง
เอาเอาเอา
กลางทางเลยครับผม
อืม
เอ้ยออกกลางทางเลย นี่ครับผมมีแต่ไข่
โงกเหลืองจ้ะ
เฮ็ดออกกลางทาง กลางทางอีหลีพี่น้องเบิ่งทางผม มื้อนี้ออกกลางทางคือเก่า รถ รถเพิ่นแล่นไปแล่นมาบ่เห็นพี่น้อง นี่ครับผมพี่
อืม เพิ่นมักออกข้างทาง อืม
คักแล้วพี่น้อง เฮ็ดออกข้างทาง
เหลืองเบิดเด้อจ้ะ
ละโงกเหลืองครับผมนี่ ออกข้างทางเลย
เอาอยู่บ่มีดอกของเนี่ย
ไปไปไปตามหลุนตามช่วงกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่บ่ได้เว้าโพดได้พี่น้อง
เบิ่งนี่
ออกกลางทางพี่น้องพี่อู้ยรถ
รถ รถจะสี
นี่ห้อยรถครับผมทางรถนี่เบิ่งออกกลางทางเลยครับผมนี่เห็ดละโงกครับผมงูเหลือง
โอ้ย
บ่ได้เว้าโพดครับผม ออกกลางทางเลย ไปไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม เพิ่งบดครับผมพี่น้อง
โอ้ย เป็นเงาเป็นกอกเลย โอ้ย
ตัวใหญ่ครับผม
อ่อนดิ
ไปตามหลุนตามชมกันต่อครับผมสิพออีกก็บ่อืม
งามแฮง
พอแล้วครับผม
ดอกแรกดอกมันจ้า
อืม กำลังปูรู
มีดอกนะ อืม
ดอกงามๆเลยครับผม ละโงกเหลืองออกไหม ไปไปตามหลุมตามชมหลุมร้านต่อครับผมเอาพอแล้วครับผม
หลบ
ละโงกเหลืองครับผม สามดอกครับผมเหลือเพิ่นพี่น้อง ดูครับผม
มาไหนก็บ่ทันเลย
มายามใดบ่ทันเพิ่นจักเทื่อครับผมไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ ใครเฮ็ดละโงก เหลืองครับผมบ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นดอกพี่น้องก็
คือบ่แม่นโลดนะ
แกะจ้อเบิ่งครับผม
ไหน
ละโงกเหลืองครับผม
อืม มีแต่ไข่เพิ่นแหม
ดอกมันเพิ่นเอาไปแล้วเอาบ่ดอกนี่ หน่อยก็เอา ไป
เหลืองเด้อจ้ะ
โงกเหลืองหน่อยครับผมไปที่ครับผมเพิ่นว่าเพิ่นพอตั้งพี่ มาตามเพิ่นมาครับผม
สองไข่
อืม กำลังแตกว่าแม่นเห็ดโผครับผมเอาตรวจเบิ้ง ตรวจเบิ้งว่ามันแมนหรือบ่แมนพี่น้อง
นี่
โอ้ยแมนอยู่ครับผมไข่เห็ดละโงกเหลืองครับผมอีกดอกหนึงครับผม
แม่นอยู่จ้ะ
ไข่หนึ่งไหมเป็นดอกหนึ่ง ไปไปไปหลุนไปชมน้ำหลุมน้ำร้านต่อครับผมสิพออีกหรือบ่
นี่ล่ะมันอันใหม่
หมดดินครับผม
โอ้ย
ออกใหม่ครับผม
เหงาเป็นเหงาเป็นจุ่มที่เอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่น
นี่ครับผมมาทางพี่บัดนี้ ดอกงามครับครับผมทางพี่ ออกใหม่แล้วเด้อพี่น้อง หมดดินครับผมพูน
อืม โอ้ย
ดอกงามครับครับผมนี่ ออกใหม่ดอกงามๆเลยครับผม
อืม
ไปไปตามบุญตามชมน้ำหลูกน้ำร้านต่อครับผมว่าสิพออีกหรือบ่ พอแล้วครับผมพ่อใหญ่ไม่ใหญ่พี่ นี่ครับผม งอกเหลืองครับผม
อืม
งอกเหลืองดอกงามๆเลยครับผม นี่ครับผมเฮ้ย
อืม
เอา ใหม่ใหม่ใหม่ครับผม ดอก สีสดครับผม ละโงกเหลืองออกใหม่ แต่ว่าพอบัวร้ายบันไดครับผม หมูละสามสี่ดอก นี่ครับผมดอกงามๆเลย
อืม
ไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมหลุมน้ำร้านพ่อใหญ่ไม่ใหญ่มาสิพออีกหรือบ่พออีกแล้วครับผม เพิ่งเลือด ที่เก่า
อืม
นี่ครับผมทั้งปีผัดเป็นเพิงเขาบัน อยู่ไกลๆกันครับผม
เป็นการซื้อ
มีเลือดกับเพิงเขาครับผมไปไปตามชมลุงร้านต่อครับผม พอแล้วครับผมเพิงวาครับผม ดอกงามๆเลย สองดอกครับผม ไปไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ บดดินครับผม
โอ้ยสะออนดอกแฮะ
นี่ครับผม
สะออนดอกเพิ่นแฮงจ้ะ อืม
ดินออกบองไฟใหม่มันงามครับผม
ดอกน้าดอกนั้น
ครับผม
โอ้ย
โอ้ย
สองลูก
งามครับครับผมไปไปหลุนไปชมนุ่มหนุนต้มร้านต่อครับผมผมไข่กำลังแตกครับผม
กำลังแตก
เป็นแป้นเลยได้พี่น้อง เดินเป็นแป้นเลยครับผมมันออก นี่ครับผม ละงูเหลืองครับผม นี่ครับผม อืมไข่หน่อยครับผม นี่แมนอยู่ครับผมเหลืองอยู่ ละงูเหลืองครับผม
พิสูจน์
ไข่ครับผมไข่ที่ละงูเหลืองครับผม มันครับผมเกือบเหยียบครับผม ละงูเหลืองครับผม มานี่ครับผมโอ้ยตัวนี้พี่น้องมึกเลยครับผม มันกำลังแตกพี่น้อง โอ้บ่ทันผลจากดินเลยนี่แตกตุปูอยู่ครับผมขึ้นบ่ทันได้ ว่าเป็นเฮ็ดอันพอครับผม
อืม
เบิ่งเบิ่งตรวจตรวจโอ้เหลืองอยู่ครับผม ครับผมไข่หนึ่งครับผม ไปไปไปตามหลุมตามชมก็ต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ หลังเขียวครับผม ดอกงามๆเลย ไปหลุมไปชมกันต่อครับอุ้ยพออีกแล้วครับผม ผึ่งเขาครับผม ดอกใหญ่ครับ โอ้ครับผม ผึ่งเขาครับผมดอกใหญ่ๆเลยไปไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมสิพออีกหรือบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา อ๋อผึ่งเขาครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ตัวนี้ดอกจูมมันครับผมดอกจีมัน ผึ่งเขาใหญ่ครับผมผึ่งเขาหัวหยอง หลายซื้อครับผมไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผม ผึ่งเขาใหญ่ครับผม ผึ่งเขาครับผม ผึ่งเขาหัวหยองเว้นผึ่งเขาใหญ่ครับผมเบาพิษ ดอกงามๆเลยไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผมเบิ่งครับผมผลงานเท่ามือนี้ครับผมเห็ดรวมครับผมเห็ดละโงกเห็ดเผึ่งบดครับผมเห็ดแดงกอ หลายเห็ดอยู่ครับผมเผึ่งวาก็มีครับผมละโงกเหลืองละโงกขาวครับผม เห็ด แดงครับผม มื้อนี้ก็บ่าวโซก็ขอฝากช่องบ่าวโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ